สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวา นารญา ศรีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะพูดถึงเรื่องของคู่เลขกันต่อนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะลงคลิปในส่วนของความรู้คู่เลขกันยาวๆนะคะ แน่นอนค่ะงั้นคลิปนี้ก็อยู่ในช่วงของคู่เลขนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงคู่เลขดีแล้วกัน จะได้แบบสดใสกระชุ่มกระชวยหลายๆคนแน่นอนค่ะ คือรู้เลยทุกคนอยากที่จะรับเรื่องดีๆ ใช่ไหมอยากที่จะได้ยินคู่เลขดีๆนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ต้องมีวันที่คุณต้องฟังในส่วนของคู่เลขที่มันเสียด้วยนะ แต่ว่าคลิปนี้ค่ะ จะพูดถึงคู่เลขดีแต่ก่อนที่จะฟังคู่เลขดีๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องดวงชีวาด้วยเด้อวันนี้นะคะจะพูดถึง 4554 เลข 4 ดาวพุธนะคะ เลข 5 ดาวพฤหัสบดีค่ะ เมื่อดาวพุธโคจรมาเจอดาวพฤหัสบดี หรือดาวพฤหัสบดีโคจรมาเจอดาวพุธ ดาวพุธนะคะก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับคำพูดการเจรจา เกี่ยวกับสติปัญญาความฉลาดไหวพริบปฏิภาณพูดคิดเขียนอ่านคือดาวพุธเนาะเพราะว่ามีปรัชญาอยู่ว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธด้วยนะคะส่วนดาวพฤหัสบดีค่ะ ปรัชญาทางโหราศาสตร์มีอยู่ว่าปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสหมายถึงดาว ความยุติธรรม ความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีคุณธรรมเป็นดาวบุญกุศล เป็นดาวโชคลาภเป็นดาวการเงินก้อนใหญ่ นี่คือดาวพฤหัสบดีนะคะก็เกี่ยวกับศาสนาด้วยนะคะเกี่ยวกับคุณงามความดีต่างๆ คู่นี้ค่ะก็จะช่วยส่งเสริมในด้านของสติปัญญานะคะ ใครที่อยากจะเสริมในด้านของสติปัญญา ในเบอร์โทรศัพท์ก็ควรที่จะมีคู่เลข 45 หรือ 54 ไว้ ช่วยให้เป็นคนที่ คิดวิเคราะห์วางแผนได้อย่างดีเยี่ยม เรียกว่าบริหารจัดการเก่งเหมาะกับอาชีพก่อนนักบริหารนักวิเคราะห์ นักวางแผน ครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาทนายความทุกอาชีพนะที่จะต้องใช้ในเรื่องความคิดสมองการไตร่ตรองแบบละเอียดนะคะก็แนะนำว่าควรมีเลขคู่นี้นะเสริมในด้านของผู้ใหญ่นะคะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนคุณได้ดีเลยอะค่ะผู้ใหญ่ก็จะรักเมตตาเอ็นดูนะคะเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะเรียกว่าการงานจะประสบความสำเร็จนะคะเกิดความมั่นคงในชีวิตนะเด่นในเรื่องของการเจรจาก็บอกแล้วนะคะว่าดาวพุธเนี่ยก็เกี่ยวกับการพูดใช่ไหมดาวพฤหัสค่ะก็เกี่ยวกับปัญญา ก็เรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดในการพูดฉลาดที่จะใช้คำพูด รู้ว่ากำลังพูดกับใครอะไรยังไงมีมารยาทในการพูด และคำพูดน่าเชื่อถือ เป็นคนพูดจามีหลักการมีเหตุผล คนก็จะเชื่อถือนะคะในคำพูดของคุณนะคะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะคะก็ดูเป็นคนที่แบบบุคลิกดี ดูภูมิฐานสำหรับคู่นี้ค่ะ ถ้าใครที่ ตกงานอยู่นะคะแล้วก็อยากที่จะได้งานทำนะคะก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งว่าควรใช้เบอร์โทรศัพท์นะคะที่มีคู่เลข 45 หรือ 54 เหมือนเป็นความโชคดีเรื่องของงานค่ะก็ช่วยดึงดูดงานให้คุณเนี่ยทั้งเรื่องของคนฝากงานด้วยนะอาจจะมีคนฝากงานให้หรือไปสมัครงานก็ได้งานแบบง่ายๆแต่ทีนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะต้องดูทั้งหมด7ตัวหลังนะคะก็คือในตำแหน่ง7ตำแหน่งหลังนะ095 096 อะไรก็ไม่ต้องไปดูนะคะตำแหน่ง7ตัวหลังมันต้องเป็นคู่ลำดับดีทั้งหมดด้วยนะคะไม่ใช่คุณบอกว่าก็มีคู่เลข4554นะตอนนี้ก็ยังตกงานอยู่เลยไม่เห็นมีคนเมตตาเลยทั้งเบอร์ต้องเป็นเบอร์ที่ดีก็คือไอ้7ตัวหลังนะต้องเป็นเบอร์ที่ดีนะคะเป็นคู่ลำดับคู่เลขที่ดีทั้งหมดไม่ใช่แบบมีคู่เสียมาปะปนนะแบบนั้นมันก็ไม่ดีเนาะก็ส่งเสริมในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของความมั่นคงนะแล้วก็เด่นในเรื่องของโชคลาภด้วยดาวพุธดาวพฤหัสค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะมีโชคนะคะโชคเข้ามาโชคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะเน้นเป็นในเรื่องของโชคจากงานนะก็อย่างที่บอกค่ะตกงานก็แบบอยู่ๆได้งานง่ายๆหรือแบบยืนงานแล้วก็แบบได้งานใหญ่ๆได้ลูกค้ารายใหญ่นะคะคือจะเป็นโชคในเรื่องของงานซะมากหรือว่าการที่จะลงทุนหุ้นนะคะเล่นหุ้นนะก็จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ลาภผลกำไรที่ดีจากการลงทุนนะคะในเรื่องของหุ้นต่างๆถามว่าแล้วโชคลาภล่ะการเสี่ยงล่ะแม่มีไหมโชคลาภการเสี่ยงก็มีก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะมันอยู่ที่ดวงเดิมเราด้วยนะอาจารย์วาจะต้องพูดเสมอว่าดวงเดิมของเราสำคัญมากๆนะคะดวงเดิมเป็นหลักเลยในส่วนของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เป็นตัวช่วยเสริมที่เราการกระทำของเรานะคะไปเลือกดึงดูดนะเลือกดึงดูดที่จะเอาคู่เลขดีๆมาเสริมชีวิตเราให้ดียิ่งขึ้นเป็นตัวช่วยเสริมนะคะแต่ว่าพื้นดวงเนี่ยพื้นดวงของเราเลยเนี่ยมันคือกรรมเก่านะที่เราเนี่ยกระทำไว้จากอดีตที่ผ่านมานะคะดังนั้นเนี่ยเสริมได้ก็คือให้คุณเลือกที่จะเสริมหาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะใช้เบอร์โทรดีๆก็จะดีขึ้นนะแต่มันไม่ได้เป็นลบล้างกรรมเก่าคุณต้องเข้าใจก่อนนะเสริมให้ดีนะคะแต่กรรมเก่าคุณก็ยังต้องมีอยู่อะไรที่คุณเคยทำไว้ในอดีตหรืออดีตชาติเลยมันก็ยังต้องรับผลของกรรมหรือการกระทำนั้นแต่ปัจจุบันการกระทำของเราเราก็เลือกตรงนี้มาเสริมเพื่อที่จะให้ดีส่วนอื่นก็ต้องว่าไปตามผลของบุญกรรมวาสนาไม่งงเนาะสิ่งที่อาจารย์วาสื่อออกไปโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์วาก็ให้ในส่วนของข้อมูลความรู้ค่ะคู่เลข 4554 ไว้เพียงเท่านี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะที่สนใจที่กำลังศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ